ค่ะ ทางด้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสใหญ่แห่งค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ ไม่ว่าจะโพสต์อะไรทางโลกโซเชียลนะคะ ก็จะเป็นประเด็นดราม่ากันไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีทั้ง FC แฟนคลับที่คอยติดตามอยู่ล่าสุดนะคะ เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพจนี้มีผู้ติดตามอยู่1,600,000 คนนะคะ ได้โพสต์รูปถ่ายคู่กับรถนะคะ แล้วก็จะมีแคปชั่นว่าจะมาเสียดายอะไรในเมื่อตนเองเลือกเองทุกอย่างนาน หลังจากนั้นก็ได้มี FC แฟนคลับนะคะ ทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะต่างๆ นานาเลยค่ะคำคอมเมนต์ก็จะเป็นเช่นว่าก็เป็นตะเสียดายอีหลีจังสีนะเนาะค่ะ เออข่อยเสียดายเด้แม่นะคะ เออเป็นตาเสียดายคักเสียดายเสียติว่าซานพี่น้อง ปังก็คอมเมนต์ไปต่างๆ นานาอีหลีละเนาะ จากมีแต่คนชื่นชมชื่นชอบ ตอนนี้มีแต่คนสาบมีแต่คนกลุ่มน้อยที่หลับตาอวยป้าข้างบ้านข่อยกระไดแต่อย่างน้อยเราก็เคยวาสนาดีอยู่ดอกว่าซานพี่น้องนะ บางคนก็ไปคอมเมนต์ชอบ โอเคค่ะเว้าให้ผู้ใดนี่ฮึอ่ะนะ บางคนก็บอกว่าจริงค่ะ บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่า ถูกใจคักพ่อไก่นะคะ เออแม่นแล้วค่ะ ถูกต้องเลือกแล้วจงอยู่กับมัน แล้วก็บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าใช่ค่ะ มันหมดเวลาแล้ววสารที่สุดครับบอสตอนนั้นเขาไม่เห็นค่าในตัวเจ้า ตอนนี้เสียดายก็สายไปแล้ววสาร FC แต่ละคนก็ได้เนาะจ้ะบางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องเสียดายจ้ะน้องบิ๊ก ปังปังรวยๆต่อไปจากนี้ บ้างก็บอกว่าที่บอสพูดมาวันนี้แหละถูกใจที่สุด ขอให้บอสเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะ เออ บางคนก็บอกว่าแม่นอีหลีจ้ะ บางคนก็บอกว่า ตอนนี้บิ๊กน่าจะเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะที่เป็นอิสระจากอดีต หลายอย่างเริ่มต้นใหม่ขอให้บิ๊กมีแต่ความสุขความแฮปปี้บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเดินหน้าสาวๆ สวยๆ ดีๆ ยังมี แต่ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะพ่อไก่ บางก็มาคอมเมนต์บอกว่าบิ๊กยังอายุน้อยยังมีโอกาสอีกเยอะนะคะบ้างก็มาคอมเมนต์ว่าเสียดายเมื่อสายไปใจของฉันวันนั้นมันบอบช้ำ เธอกลับเมินเฉย วันนี้ใจฉันแข็งแกร่งขึ้นมา พร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์ รักจังหนุ่มน้อยคนนี้นะคะแล้วก็ มีคนมาแสดงความคิดเห็น ว่าเดินหน้าสร้างอนาคตต่อไปนะ อดีตเก็บไว้เป็นบทเรียน ยังจำวันนั้นที่ชายหาด คิดว่ามีปัญหาแน่นอน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียว น้องน้ำตาลมาหาพี่ชายเป็นห่วงพี่ชายมาก นั่งรถมาหาพี่ชายแล้วร้องไห้นะคะ เป็นคลิปที่ร้องไห้หนักมาก ก็เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่อสู้ก้าวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ